พลัน แต่เป็นความเงียบที่น่าอึดอัดและน่าขนลุก อืม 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 เสียงครางต่ำๆ ดังหลอดออกมาจากข้างในโลงศพที่ปิดสนิท พวกเราทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์หันขวับไปมองที่โลงเป็นตาเดียว หัวใจผมหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม ตึง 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 ฝาโลงศพเริ่มสั่นและมีเสียงเหมือนคนทุบจากข้างใน มันไม่ได้สั่นเบาๆ แต่มันสั่นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนโลงทั้งโลงโยกคลอนไปมา วินาทีนั้นไม่มีใครคิดว่าเป็นเรื่องงมงายอีกแล้ว ผมกับญาติญาติตัวแข็งทื่อด้วยความกลัวสุดขีด ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยืนมองภาพที่น่าสยดสยองตรงหน้า แต่ไอ้ดำมันไม่หนีครับ มันหันกลับมา จ้องเขม็งไปที่โลงศพ ขนทั่วทั้งตัวของมันลุกชันตั้งตรง มันแยกเขี้ยวคำรามเสียงแห่ในลำคอ ดวงตาสีเหลืองอำพันของมันวาวโรดในความมืด มันไม่ได้กลัว แต่มันกำลังคมอะไรบางอย่างที่อยู่ในโลง ญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งที่พอมีสติอยู่บ้าง รีบวิ่งไปคว้าเอาสายสิญจน์ที่พระท่านทำพิธีไว้ มาพันรอบโลงศพอย่างรวดเร็ว ปากก็พร่ำสวดบทสวดที่พอจะนึกออก หลังจากนั้นไม่นาน เสียงทุบและเสียงครางจากในโลงก็ค่อยๆสงบลง จนเงียบหายไปในที่สุด หลังจากคืนนั้น ไอ้ดำก็หายตัวไปจากบ้าน ไม่มีใครเห็นมันอีกเลย ผมเคยไปถามผู้ใหญ่ที่รู้เรื่องพวกนี้ ท่านอธิบายให้ฟังว่า ตามความเชื่อโบราณแมวดำเป็นสัตว์ที่มีอาถรรพ์อยู่ในตัว มันเปรียบเสมือนประตูเชื่อมระหว่างโลกคนเป็นกับโลกคนตาย การที่มันกระโดดข้ามโลงศพ เปรียบเหมือนการไปเปิดประตูทำให้วิญญาณที่กำลังจะเดินทางไปสู่ปรภพสับสน และอาจจะพยายามย้อนกลับเข้าร่างเดิม หรืออาจจะทำให้สิ่งอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของร่าง พยายามจะเข้ามาสิงสู่แทน ที่ไอ้ดำมันยืนขู่ มันอาจจะกำลังพยายามแก้ไขความผิดพลาดของตัวเอง คือการปิดประตูที่มันเผลอไปเปิดออกนั่นเอง เรื่องนี้ทำให้ผมเข้าใจว่าตำนานบางอย่างที่สืบทอดกันมา มันอาจไม่ใช่แค่เรื่องงมงาย แต่เป็นคำเตือนที่มาจากประสบการณ์ของคนรุ่นก่อน และสำหรับผมแล้ว แมวดำไม่ใช่สัญลักษณ์ของความโชคร้าย แต่มันคือนายทวารผู้เฝ้าประตูแห่งความตาย ที่เราไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวด้วยเลย ส่วนใครเคยเจอผีที่ไหน ก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆกันมาในช่องคอมเมนต์นะ พวกเรารออ่านอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกันได้ และตอนนี้เราก็มีเรื่องเล่าผียาวๆใน YouTube พิมพ์ค้นหาว่าเรื่องเล่าสยองขวัญ x25 ก็จะเจอเลย รบกวนฝากติดตามอีกช่องทาง